กูเลย
กูก๊อฟพานนก
กูเก่งก้าวเล้า
กูอาร์ตปากดำลูกเจ้าตาก
กูเอพระประแดง
กูป้อวัดยาง
กูตูนอะไร กูจ่าเลียบของเจ้า
กูปากเขียวโรคจิต กูเว้ยบอยจับประดับเมียวงา
กูแจ็คสเปโร่
กูกัส
กูหัวเสือ
กูเจกัส
อาสายบึ้มบึ้ม
กูนูจะลายสายย่อ
กูเอ็กไก่สด กูบาลานครปฐม
กูปอลามินทา
กูยอดพระยอดบ้าลาดพร้าว
กูหนึ่งลาดพร้าว
กูท็อปปอหางยาว
กูนักเก็ตคนเร็ว
กูกกองขุนเสยบางเซอร์
กูจันต้น
กูนัดมหาวง
หนูเก่งลายพรางอ่ะ
ได้เลยพี่ได้เลยได้เลย
มีอะไรตัวเลย
หน้าลายเงี้ย โอ้โหลายเต็มตัวเลย
ลายกันเบิ้ลเหรอ